องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาจร จัดกิจกรรม ตลาดนัดขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิล ภายใต้โครงการบริหารจัดการขยะโดยชุมชน เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตำบลแม่นาจร คัดแยกขยะในระดับครัวเรือน โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ ที่ได้รณรงค์การจัดทำถังขยะเปียก ครอบคลุม สิบเก้า หมู่บ้าน และการคัดแยกขยะรีไซเคิล เพื่อนำขยะรีไซเคิลมาขาย ในกิจกรรม ตลาดนัดขยะรีไซเคิลชุมชน อีกทั้งเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน ลดแหล่งเพาะพันธุ์โรค ชุมชนสะอาด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาจร ขอขอบพระคุณ กำนันตำบลแม่นาจร ผู้นำชุมชน แกนนำทางด้านสุขภาพ ที่ได้สนับสนุนกิจกรรม และให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ เพื่อกระตุ้นกิจกรรม ตลาดนัดขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิล ให้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นชุมชนในการขับเคลื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดตลาดนัดขยะรีไซเคิลนะคะ ที่ชุมชน บ้านแม่นาจรเหนือหมู่สิบหกตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะเจ้า วันนี้เรามาพบกับแม่กำนันนะเจ้าตำบลแม่นาจรเดี๋ยวขอแม่กำนันแนะนำตัวแล้วก็รูปแบบการบริหารจัดการขยะในชุมชนของเราสักเล็กน้อยนะเจ้า
เจ้า เจ้านางพระดาสุวรรณนวลกำนันตำบลแม่นาจร ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะเจ้าที่เราได้มีโอกาสร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาจร เพื่อที่จะมีการคัดแยกขยะ ซึ่งเรามีมีการทำมานานแล้วนะเจ้าเนาะคัดแยกขยะเรามีอ่าขยะเปียกในหมู่บ้านแล้วก็แยกขยะ ขยะรีไซเคิลนะเจ้าอ่าเป็นกล่องเป็นกล่องหรือว่าเป็นกล่องกระดาษเป็นขวดพลาสติก เป็นขวดแชมพูเป็นอย่างค่ะเนาะเพื่อที่จะเอามาสร้างมูลค่าในชุมชนนะเจ้าซึ่งอ่าแหมอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีการลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตัวนะเจ้าทำให้บ้านเรือนเราสะอาด ซึ่ง อ่าในส่วนตรงนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนะเจ้าอ่าร่วมกับชุมชนนะเจ้าเราจะทำกันสองเดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยได้เก็บขยะรวบรวมไว้นะเจ้าเราจะแยกเป็นอย่างเป็นอย่างไป ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะเจ้าที่อ่าองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาจรนะเล็งเห็นความสำคัญกับชุมชนตรงนี้เราก็จะทำต่อไปนะเจ้าเพื่อที่ให้ชุมชนเราสะอาดและก็ปราศจากโรคภัย เพราะว่าในส่วนตรงเนี้ยเราเก็บเก็บนะเจ้าอ่าขยะตรงเนี้ยเรามาสร้างมูลค่าให้เป็นทองคำได้เจ้าขอบคุณเจ้า
เปลี่ยนขยะสร้างรายได้ ลดรายจ่าย เพื่อชุมชน